ทาแดงสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ กับช่อง Anny Spin Live ค่ะ วันนี้นะคะแอนนี่จะมาเล่นเกมนะคะ Caishen Wins ค่ะของค่าย PG นะคะ หรือเรียกกันง่ายๆก็คือแปะนอนนั่นเองนะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะแอนนี่จะมาทำ challenge นะคะ การซื้อฟรีนะคะแอนนี่จะซื้อตั้งแต่ bet 4ถึง bet 10นะคะ มาดูกันนะคะว่าทุน 988 บาทของแอนนี่นะคะแอนนี่จะสามารถซื้อได้ถึง bet 10 หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาช่วยแอนนี่ลุ้นนะคะทุกคน วันนี้แอนนี่ยิ้มหวานไหมคะ มาค่ะเดี๋ยวแอนนี่ซื้อเลยนะคะ bet แรกนะคะ bet 4นะคะแอนนี่ซื้อไป200 บาทนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า bet นี้นะคะแอนนี่จะบวกกำไรมาเท่าไหร่นะคะจะปังหรือจะร่วงนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยค่ะ อยู่กันยาวๆนะคะ ทุกคน ลุ้นกันยาวๆนะคะ คลิปนี้นะ มาค่ะ เดี๋ยวแอนนี่จะมาลุ้นนะคะ การหาตัวคูณเพิ่มนะคะ ข้างล่างนี้จะเป็นการหาตัวคูณเพิ่มนะคะ ส่วนข้างบนนะคะจะเป็นการหาตัวหมุนฟรีเพิ่มนะคะ อ่ะอันนี้ล่อตลอดนะคะ การหมุนทั้งสองอันนี้นะคะ มาค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ข้างในนะคะว่า 10 หมุนฟรีนะคะ แล้วก็คูณ 10 นี้นะคะ อันนี้จะบวกกำไรมาเท่าไหร่ ลงทุนไป200นะคะ bet 4เหลือ7ไม้ค่ะ ขอปังๆนะคะ ขอปัวๆนะคะ ปังปรีเย่นะคะ ไม่เอาปังปีนาศนะ มาจากวันนี้นะคะ หาค่าหมูกระทะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ อากาศดีๆนะคะ นั่งกินหน้าบ้านอร่อยๆนะ จะได้หรือเปล่า ได้กินหมูกระทะไหมวันนี้ หรือจะได้กินมาม่านะมาดูกัน อ่ะเหลืออีก4หมุนค่ะ ช่วยนี่ลุ้นนะ มาจ้าประทัดค่ะสวยๆมาช็อตนี้นะคะ combo ไหลยาวๆ โอเค สวยจ้าทุกคน ไปจ้ะยาวๆนะคะ ไปต่อนะคะเหลืออีก3หมุน โอ้โหเสียดายตะกี้10ทำไมไม่ลงช่องแรกวะ นิดเดียวเองนะคะ bet นี้นะคะ bet 4 <laughs> ซื้อไป200นะคะ ขาดทุนค่ะทุกคน ขาดทุนนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูแอนนี่เป็นครั้งแรกนะคะแอนนี่ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของแอนนี่ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Anny Spin Live นะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะบน Facebook นะคะ ชื่อเพจเจาะลึกข้อมูลนักปั่น by Anny Spin Live ค่ะ มาเลยจ้ะ อุ๊ย จะเข้าหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ bet 5อีกหนึ่งตัวค่ะ ต้องมา นิ่งๆไม่มา มันหลอกมาล่อทำไม ไปค่ะเดี๋ยวอันนี้ไปซื้อเลยนะคะ bet 5นี่ซื้อมา250 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า bet นี้นะคะ จะบวกกำไรเท่าไหร่นะคะ เหมือนเดิมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวหาตัวคูณเพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปหาหมุนฟรีเพิ่มนะคะ เขาให้สิทธิ์เรามาเราต้องใช้นะคะ เราอย่าไปหยุด แค่นั้นนะคะ เขาให้8เราก็อย่าใช้แค่8นะคะ เราต้องหาเพิ่มค่ะ ป่าเริ่มกันเลยนะคะ10หมุนกับคูณ10ค่ะ bet 5นะคะ bet นี้จะบวกกำไรหรือเปล่า ดูกันนะคะ ลุ้นกันยาวๆ มาเหลืออีก7หมุน ขอปังๆนะคะ อุ้ยเอมาจ้ะสวยๆ อังเปาโอเคยังได้เคต่อ มาค่ะ เหลืออีก4หมุนนะคะทุกคน ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์นะจ๊ะ เฮ้ย ยังไง อ้าว อังเปาช็อตนี้ยังสวยเลยทุกคนบวกมา300ฮะรางวัลก้อนโตมาแล้วจ้า มาค่ะ บวกรางวัลก้อนโตมานะคะรางวัลเมกะนะคะ บวกมา300นะคะ สวยๆเลย ถือว่าบวกอยู่นะ บวกมา300ค่ะ รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะคะ ยังเหลืออีก2หมุนนะคะทุกคน bet นี้ได้กำไรอยู่นะอุ้ยสวยๆเลยช็อตนี้ เกือบทั้งกระดาน มา รางวัลก้อนโตอีกครั้งหนึ่งอ่ะ120 บาท เหลืออีก1หมุนสุดท้ายนะคะ มาดูกันซิว่า bet 5ที่เราซื้อไป250 บาท จะบวกมาเท่าไหร่ สวยจ้ะ ไหลไหมโอเค ไม่ไหล รางวัลก้อนโตรอบที่3นะคะ อีก120 มาดูนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ bet 5ที่ซื้อไปนะคะ บวกมาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่เอ่ย632 บาทนะคะ bet นี้นะคะ bet 5นะคะ บวกกำไรนะคะ ไม่ขาดทุนนะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเล่นตามแอนนี่นะคะ เดี๋ยวแอนนี่จะแปะลิงก์เว็บให้นะคะ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ชื่อเว็บ isb888.co นะคะ เป็นเว็บสายเปย์นะคะแอนนี่เล่นอยู่เว็บนี้เว็บเดียวนะคะ เล่นได้ถอนได้แน่นอนค่ะ มีโปรโมชั่นมากมายนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะ มีระบบแนะนำเพื่อนนะคะ แล้วก็มีคืนยอดเสียให้ลูกค้านะคะ และที่สำคัญนะคะ เว็บเขามีระบบสะสมแต้มนะคะ เพื่อแลกรับของรางวัลนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ แอนนี่แลกมาแล้ว5-6 รอบแล้วมั้งนะคะ ได้ตลอดนะคะ ไปสมัครเล่นกันเยอะๆนะคะ เว็บนี้นะคะ ชัวร์แน่นอนค่ะไปแอนนี่ขยับไปที่ bet 6แล้วนะคะ ตอนนี้ขยับไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาซื้อกันเลยนะคะ แอนนี่ซื้อไปทั้งหมด300 บาทนะคะ ขอสัก6ตัวได้ไหม5ตัวก็ได้อะไม่น่าได้แหละ น่าจะได้4อ่ะโอเค ซื้อ bet 6นะคะ bet นี้นะ ซื้อไป300นะคะ ทุกคนเหมือนเดิมค่ะ แอนนี่ไปขอหมุนลุ้นตัวคูณนะคะอ่ะคูณ10 แล้วก็เดี๋ยวไปหมุนลุ้นตัวหมุนฟรีอ่ะรอดอีกแล้วนะคะ คนอะไรมันจะดวงดีขนาดนี้นะคะ10หมุนฟรีกับคูณ10ค่ะทุกคนมาดูกันนะคะว่า bet 6นะคะ จะบวกกำไรหรือเปล่านะคะ ซื้อไป300 บาท ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์นะคะ เชียร์เป็นเพื่อนแอนนี่ด้วยนะ โดยรวมนะคะก็ยังอยู่ที่ทุนนะคะ <laughs> ยังไม่ไปไหนเลย มาสวยๆชึบโอเคชิงช็อตนี้ ทุกคนมันต้องแบบนี้นะคะ มาอยู่นะ รางวัลก้อนโตมาและจ้า มาบวกมาเท่าไหร่คะรางวัลนี้อ่ะรางวัลเมกะจ้ะสวยๆมาเลยค่ะทุกคน มา รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะคะบวกมา300บาทนะคะทุกคนเหลืออีก6หมุนนะคะยังไม่หมด มาจ้ะ สวยๆมา combo ไหลต่อเนื่องโอเคสวยจ้าไปต่อยาวๆเสียดายนะคะ ขอปังๆปัวๆนะคะ bet นี้ มาดูกันนะคะจะถึง ได้ถึงไหนนะคะ มาขอหน่อยค่ะชึบเสียดายและอีก4หมุนค่ะทุกคน มาจ้ะขอปลาช่องหนึ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ยหัวจะปวด มาครั้งสุดท้ายนะคะและอีก1หมุนครั้งสุดท้ายนะ ขอปังๆหน่อยแม่ มาดิ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะ bet นี้นะคะ <laughs> ได้มา414บาทนะคะ แล้วก็นะคะแอนนี่นะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลกิจกรรมนะคะของรอบที่แล้วไปนะคะยินดีกับทุกคนเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็กิจกรรมใหม่นะคะกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะอย่าลืมไปติดตามที่เพจบน Facebook นะคะ มาค่ะตอนนี้ขยับไปที่ bet 7แล้วนะคะทุกคนอุ้ยสิงโตช็อตนี้ทุกคน สวยงามอลังการมากมาแบบ แถวบนลงอย่างสวย ป่ะเดี๋ยวไปซื้อกันเลยนะคะ350บาท bet 7ขอ5ตัวได้ปะฮะไม่ลง4ตัวก็เอา มาเหมือนเดิมค่ะทุกคนหาตัวคูณดีกว่า ชึบอ่ะรอดนะคะคูณ10ป่ะหาตัวหมุนฟรีเพิ่ม อ่ะโอเครอดนะคะ เดี๋ยวไปหาตัวคูณอีกครั้งหนึ่ง โอเครอดค่ะ10หมุนฟรีกับคูณ12นะคะ bet 7ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า bet 7จะปังไหมนะคะจะบวกกำไรมาเท่าไหร่นะคะ โดยรวมนะคะก็ยังบวกกำไรอยู่100กว่าบาทนะคะ128บาท ไปและอีก6หมุนนะคะทุกคนต้องมาแล้วแหละไม้นี้นะคะจังหวะนี้นะคะต้องมาแล้วนะคะ ช่วยอันนี้ลุ้นด้วยนะคะอ่ะแล้วอีก2หมุนค่ะ ชิบหายแล้วไม่ค่อยต่อเนื่องให้เลยอะไรวะเนี่ย อ่ะหมุนสุดท้ายยังไง นั่นไง ปังนะคะ bet นี้ปังปีนาศค่ะไม้นี้นะคะซื้อไปปังปีนาศนะคะ ใครนะคะที่อยากจะให้แอนนี่เล่นเกมไหนนะคะแนะนำแอนนี่ได้เลยนะคะคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะคะเกมอะไรนะคะแนะนำเข้ามา ได้เลยนะคะ เกมไหนน่าสนใจนะคะเดี๋ยวแอนนี่จะหยิบมาเล่นนะคะ อยากให้แอนนี่ทำอะไรนะคะสั่งมาได้เลยค่ะแอนนี่เป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะสั่งได้เลยค่ะ ช่วยกันลุ้นนะคะยาวๆไปเดี๋ยวขยับ bet กันนะคะ bet 8นะคะ ตอนนี้ข้างหน้ามีอยู่ 1,177 บาทนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อ bet 8กันนะ ซื้อไปเลย ขอ6ตัว มาละ3ขออีก3มาไหม5ก็ได้อะ มาหรือเปล่า อีกตัวหนึ่งมาเหอะมา ขอร้องเหอะ อะทุกคน อะไรวะเนี่ย ขออะไรก็ได้อย่างนั้น เฮ้ย เหมือนเขาได้ยินน่ะทุกคน ไม่อยากจะคุยเลย เอาจริงๆปะ10หมุนฟรีนะคะ กับคูณ10นะคะ ใน bet 8นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่า bet 8นะคะ นี่จะปังหรือเปล่านะ จะบวกกำไรเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยนะคะ อ่ะแล้วอีก5หมุนว้าวเก่ง มาจ้า อังเปาค่ะ ทุกคน แล้วอีก4หมุน จะร้องไห้ละกำไรอันนี้หายไปแล้วทุกคน มาเนี่ยจะโอ้โหวาย มาทำไมก่อน มาไกลเหลือเกิน อยู่ไกลเหลือเกิน ที่หลังไม่ต้องลงมานะ ทุกคน ไม้นี้นะคะ bet 8ซื้อไปซะเยอะเชียขาดทุนยับเยินนะคะ เสียดายมาก มาดูนะคะว่าแอนนี่นะคะ จะตามกลับคืนมาได้หรือเปล่านะคะ แล้วเราจะไปถึงอาจจะ ไปถึง bet 10หรือเปล่านะคะ การซื้อฟรีของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะบวกได้ไหมนะคะ ไปที่ bet 9กันเลย โมโหแล้วเนี่ย เล่นมาตั้งนานนะคะ อุตส่าห์ได้กำไรมานะคะ เอากำไรแอนนี่กลับไปอีกแล้ว ข้างหน้าเหลือ 527 บาทนะคะ นี่ซื้อ bet 9นะคะ มาดีไหม จะให้เยอะๆก็ไม่ได้นะ scatter ห่วงเหลือเกิน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาตัวคูณเพิ่มนะคะ แล้วก็ไปหาหมุนฟรีเพิ่มเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ รอดชีวิต อันนี้รอดไหม ตัวหมุนฟรีรอดหรือเปล่า รอดเหมือนเดิมนะคะ คนมันดวงปังอ่ะเนาะทำยังไงได้ อ่ะ เดี๋ยวปา หาตัวคูณเพิ่มอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ มา 10 หมุนฟรีกับคูณ 12 นะคะ ใน bet 9 นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะบวกกำไรเท่าไหร่ แต่ขอปังๆนะ ขาดทุนไป 2-3 ไม้แล้วเนี่ย ช่วยกันลุ้นค่ะทุกคน เหลืออีก7หมุนนะคะ ต้องมาแล้วไหม เฮ้ย อีก5หมุน อ้า อังเปา สวยช็อตนี้ แต่เสียดายนะคะ combo แม่งไม่ไหลเลยอะ อะไรวะ อ่ะ รางวัล mega บวกมา 324 บาท ปะเหลืออีก5หมุนนะคะ ยังไม่จบ ดูดิว่าจะ comeback กำไรกลับมาหรือเปล่า มาลุ้นกัน เฮ้ย อุตส่าห์ได้ค่าหมูกระทะอุ้ยช็อตนี้งามๆ มา เข้าไปเลยต่อเนื่องไปเลยยาวๆ สวยจ้า สวยจ้าแม่ ไปจ้ะ10มา เอ้า ไหลไปเลยจ้ะยาวๆวาย3ตัว มาทำที่เกลืออะไรมาไม่ทำงาน ทีหลังไม่ต้องมา บวกมาเท่าไหร่รางวัลก้อนโตนะคะทุกคน เมกะไปเลยจ้ะ อ่ะ 415 บาทนะคะ เหลืออีก3หมุนค่ะ ตอนนี้ข้างหน้ามี 1,400 แล้วนะกำไรแล้วแหละ บวกกำไรไปทีละนิดนะคะทุกคน ช่วยนี่ดีใจหน่อยนี่ อ่ะมาสวยๆจ้ะอู้วายมา เรียบร้อยมันต้องอย่างนี้ ลงมาแล้วทำงานด้วยนะคะ ลงมาไม่ทำงานไม่ต้องลงมานะ2วาย โอเค สวยจ้า บวกมาเท่าไหร่เอ่ยรางวัลก้อนโตนะคะ bet 9ปังอยู่นะทุกคน bet 9เขาแจกอยู่นะเขาแจกช่วงท้ายๆเนาะช่วงแรกๆเขาไม่ค่อยแจกเท่าไหร่ มา bet 9เราก็บวกมาได้เยอะอยู่นะ475 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโดยรวมแล้วนะคะว่า bet 9นะคะ แจกมาเท่าไหร่นะคะอ่ะมารวมกัน bet นี้นะคะบวกมา 1,409 บาทนะคะโอเคปังมาก bet 9นี้ดีนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเล่นตามแอนนี่นะคะลิงก์เว็บปักอยู่ในคอมเมนต์ปักให้นะคะใต้คลิปนะคะในคอมเมนต์นะ ชื่อเว็บนะคะ isb888.co จ้า เว็บที่โด่งดังที่สุดนะคะตอนนี้ <laughs> ขอขี้โม้หน่อยแล้วกันอันนี้เล่นอยู่เว็บนี้เว็บเดียวนะ ใครเล่นแล้วถอนไม่ได้นะคะมาแหกอกไอ้นี่เลย ไม่ได้โม้นะคะถอนได้จริงๆหลักแสนหลักหมื่นอะไรไอ้นี่ถอนมาหมดแล้ว มาค่ะขอปังๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปซื้อกันที่ bet 10นะคะเดี๋ยวอันนี้จะซื้อ bet นี้เป็น bet สุดท้ายนะคะทุกคน ขอสวยๆขอกำไรเยอะๆจะไปกินหมูกระทะค่ะ อ่ะ bet นี้นะคะซื้อไป500 บาท ขอกำไรนะ จะซื้อเป็น bet สุดท้ายแล้วข้างหน้าเหลืออยู่ 1,400 นะคะทุกคน ซื้อไป500 บาท มาดูกันนะคะว่า bet นี้นะคะแอนนี่จะบวกกำไรมาเท่าไหร่ หาตัวคูณ สวยปะ หาตัวหมุนฟรีเพิ่ม โอเค เดี๋ยวไปเอาตัวคูณอีกสักรอบหนึ่งยังไม่พอ bet สุดท้ายเอามาให้สุดไปให้สุดแล้วอยู่ที่ถอนนะคะทุกคนไปเริ่มเลยนะคะ10หมุนฟรีกับคูณ12นะคะ bet 10ค่ะ จะซื้อ bet นี้ bet สุดท้ายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะอุ้ย588 บาทมาจ้ะแม่ มาช่วงท้ายว่ะทุกคนข้างหน้า 2,000 แล้วว่ากำไรมาแล้ว 1,000 จ้า ปังไม่ไหวนะคะไปตามได้นะ โล่งแล้ว618 บาท ไป และอีก9หมุนนะคะ เปิดมาไม้แรกก็ปังเลย bet นี้นะคะ bet 10กำไรมันอยู่ที่ bet 10นี่เองทุกคนโหอุตส่าห์เล่นมาตั้งแต่ bet ล่างๆกำไรอยู่ bet นี้ มาสวยๆมา สิงโต อุ้ยข้างหน้าทุกคนกบ อันนี้นึกว่าสิงโตค่ะเอ้ยมาประทัดค่ะ ไหล combo ยาวๆเลยนะ ถ้าติดแล้วอ่ะ คูณ 12 เลยนะ อ่ะแล้วอีก4หมุนค่ะทุกคน มาจ้าไหลไปเลยจ้าชึบ โอเคสวยจ้า ยังไงแม่ โอเคจ้ะแม่ปังไม่ไหวค่ะ bet นี้นะคะ ตอนนี้ข้างหน้านะคะ มีทั้งหมด 2,500 บาทแล้วนะคะ บวกมาอันนี้บวกมา 270 นะ โดยรวมนะคะ ข้างหน้ากำไรดีมาก ทุนไม่ถึงพันนะคะ ตอนนี้ 2,800 แล้วทุกคน เดี๋ยวอันนี้จะต้องลาเพื่อนๆไปด้วยคลิปช็อตหมดฟรีนี้นะคะ จะต้องขอลานะคะ จะต้องไปถอนแล้วนะคะ เอาเงินไปซื้อหมูกระทะนะคะ และอีก2หมุนนะคะ จบนี้อันนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ได้กำไรแล้วนะคะ วันนี้ จากทุนน้อยของแอนนี่นะคะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้นะคะแอนนี่ก็บวกกำไรมาพอสมควรนะคะ ก็พึงพอใจแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแอนนี่ตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ bet 10นะคะบวกมา 1,836 บาทนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ต้องขอตัวไปถอนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ